สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะมาแนะนำเทคนิควิธีการแลกคะแนน foodpanda เป็นส่วนลดในการสั่งอาหารนะครับต้องบอกว่าใครที่ใช้งานแอปพลิเคชัน foodpanda อยู่เนี่ยเวลาเราสั่งอาหารเนี่ยถ้าเกิดสังเกตดีๆนะครับเขาจะมีคะแนน reward ให้เรานะครับซึ่งคะแนน reward เนี่ยเราทำกิจกรรมแล้วจะสะสมมาได้มาเป็นคะแนนเนี่ยบางคนบอกเอ๊ะมันได้มาแล้วเอาไปทำอะไรได้ต้องบอกว่ามันสามารถนำไปแลกเป็นส่วนลดในการสั่งอาหารได้ครับซึ่งขั้นตอนในการแลกนั้นทำยังไงไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการแลกคะแนน foodpanda นะครับเป็นส่วนลดในการสั่งอาหารนะครับซึ่งบางคนเนี่ยมีคะแนนสะสมเยอะมากก่อนหน้านี้พี่ก๊อฟก็มีคะแนนสะสมเยอะมากจนไม่รู้ว่าเอ๊ะเอาไว้ทำอะไรนะครับตอนหลังก็รู้อ๋อมันมาแลกส่วนลดได้ขั้นตอนก็คือกดไปที่ตัวขีด3ขีดด้านบนนะครับตรงนี้นะครับเป็นเมนูนะครับแล้วกดมาที่หัวข้อ Panda Reward ครับ Panda Reward นะครับก็คือตัวที่เป็นรูปถ้วยรางวัลนะครับกดเข้าไปเลยครับ พอเรากดเข้ามานะครับใน Panda Reward จะเห็นว่าเรามีคะแนนเท่าไหร่นะครับคะแนนตัวนี้นะครับพี่ก๊อฟมี 1,175 คะแนนนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับด้านล่างนะครับใช้คะแนนแลกรางวัลสุดโปรดของคุณเห็นไหมนะครับใช้คะแนนแลกรางวัลสุดโปรดของคุณตรงนี้แหละครับเราสามารถเอานำคะแนนนะครับระหว่าง200คะแนนกับ400คะแนนนะครับมาแลกเป็นส่วนลดนะครับซึ่งส่วนลดเนี่ยก็คือ200คะแนนก็แลกได้20บาทนะครับ400คะแนนแลกได้40บาทนะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟลองแลกให้ดูก่อนนะครับแตะลงไปครับ นะครับแตะลงไปปุ๊บนะครับกดแลกด้วย400คะแนนนะครับกดแลกได้เลยครับ จากนั้นนะครับก็ให้ขูดเลยขูดเล่นสนุกนะครับนี่ครับ ก็จะได้ส่วนลด40บาทนะครับใช้ได้ถึง8มีนา2566นะครับก็คือนี่คือจำกัดเวลาด้วยนะเวลาแลกมาแล้วต้องรีบใช้นะครับคราวนี้เราก็ปิดนะครับเวลาเราสั่งอาหารนะครับสมมติพี่ก๊อฟจะสั่งอาหารคราวนี้นะครับตอนชำระเงินนะครับเราก็เลือกมาที่หัวข้อใส่ส่วนลดครับตรงนี้นะครับกดลงไปครับ แล้วเราก็จะพบว่านี่ฮะ reward นะครับ40 บาทที่เราใช้งานนะครับอันเนี้ยเราสามารถแตะเข้าไปได้เลยนะครับและเราก็ใช้เป็นส่วนลดได้เลยนะครับนี่คือขั้นตอนในการใช้งานในส่วนของการเอาคะแนนมาแลกเป็นส่วนลดในการสั่งอาหารนะครับซึ่งต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะครับใครที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ